สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dhaveetan Channel นะคะ วันนี้อลิสจะมาพูดถึงครีมค่ะ ที่อลิสใช้บำรุงผิวหน้า มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามกันเยอะเลยนะคะว่าอลิสใช้อะไร วันนี้อลิสจะพูดแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ แล้วก็ no sponsor ทุกอย่างนะจากอลิสเองเลยทั้งหมดเลยค่ะ มาค่ะ และครีมนะคะในแต่ละตัวที่อลิสใช้เนี่ยจะมีตั้งแต่หลักร้อยไปยันหลักพันเลยนะคะ ตัวไหนที่ลิสลืมราคาลิสก็จะแปะราคาไว้ให้เพื่อนๆนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะลิสใช้นี้ค่ะ เอ เอส สอง เป็นครีมแต้มสิว อันนี้ของพรเกษมคลินิกนะคะ อันนี้เป็นครีมแต้มสิวค่ะ เพราะว่าเราก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะเพื่อนๆมันก็ต้องมีการแต้มสิวก่อน น่าจะได้ใสแบบเกลี้ยงเกลาด้วยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ค่ะคือครอบครัวของ Super Blend เลย เป็นของ Bobbi Brown ลิสขอหยิบให้ดูนะคะ ทีละตัว ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ นี่ ทำให้หน้าใส ลิสอยากจะบอกว่า Super Blend อะลิสเอาไว้ใช้ตอนที่เหมือนอยู่บ้านว่างๆ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนสูตรความเข้มข้นสูงมากๆนะคะ ช่วยแบบเหมือนทันทีทันใดเลยอะเหมือนอยากจากประสบการณ์ของลิสนะคะ อย่างถ้าลิสใช้คืนนี้ สมมุติใช้แบบเต็มที่นวดแบบกลึงกลึงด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 ึงเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาคือน่าจะรู้สึกแบบสดชื่นและดูดีขึ้นหนึ่งระดับเลย จากที่เราอาจจะ นอนไม่เพียงพอที่ผ่านมาอะไรประมาณนั้นเลย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น นี่ ตัวนี้เดี๋ยวอลิสจะเขียนไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ Super Blend Super Blend แต่ละตัวเดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดไว้ให้นะคะ ดีมาก นี่แล้วอันนี้เป็นตัวล่าสุดที่ลิสเพิ่งได้มา น้องเขาเป็น feel เหมือนน้ำหมักน้ำหมักหน่อยๆ เนี่ยค่ะตัวนี้ ตัวนี้คือดีมากเลยทำให้ผิวหน้าแข็งแรง เพราะว่าลิสก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสี่ตัวนี้แล้วค่ะ หลังจาก Super Blend นะคะที่อลิสลงแล้วแล้วสมมุติวันนี้อลิสจะอยู่บ้านว่างๆอย่างเดียวเลย ไม่แต่งหน้าอลิสก็จะลงนี่ค่ะ ตัวต่อมาของ Bobbi Brown เหมือนกันค่ะ คือ Bobbi Brown ตัวนี้เป็น Intensive Skin Serum เป็นตัวออกใหม่ของเขาอลิสก็ได้ใช้ประมาณเอ่อเกือบเดือนเนาะอยากจะบอกว่าดีมากจริงๆเหมือนกัน ตัวนี้ใช้แล้วจะมีความหน้านุ่ม หน้าเนี่ยจะจะรู้สึกเอ่อนุ่มสดชื่นแล้วแต่งหน้าง่าย แต่งหน้าติดทนค่ะ ตัวนี้นะ ต่อมานะคะ หลังจากลงตัวนี้เสร็จแล้วอลิสก็จะมาลงตัวนี้ค่ะ ทาดา Bobbi Brown Extra Repair Serum นะคะ ตัวนี้คือลิสบอกเลยว่าดีมากจริงๆ เนื้อครีมเขาจะเป็นครีมแบบนุ่มๆคล้ายใยไหมเลยด้วยซ้ำนะ เวลาอยู่ที่ผิวหน้าเรา อันนี้ลิสจะใช้แค่ก่อนนอนนะคะ น้องตัวนี้ ราคานะคะก็ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าพัน นะคะอลิสจะใส่รายละเอียดเขียนไว้ให้นะข้างๆอยู่แล้ว นี่เลย แล้วหลังจากลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะลิสก็จะมาลงตัวนี้ค่ะ เป็น Bobbi Brown อันนี้ก็เป็น Extra Repair Moisturizer Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะอลิสใช้มานานมาก ใช้มาน่าจะเป็นปีนะคะ ตัวนี้คือดีมาก ทำให้หน้านุ่มแต่งหน้าง่าย แล้วก็ทำให้แบบเหมือนริ้วรอยแบบอย่างอย่างนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ตื้นขึ้นสำหรับส่วนตัวของอลิสนะคะ ที่อลิสได้แบบใช้มาเนาะตัวนี้ค่ะ หลังจากลงตัวนี้เสร็จอลิสก็จะลงทาราตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น face base ของเขาเป็นตัวที่เอ่อมีชื่อเสียงของ Bobbi Brown อยู่แล้วเนาะตัวเนี้ยตัวนี้คือจะทำให้แต่งหน้าง่ายค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าลิสเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะ แล้วบางบางทีถ้าสมมติดื่มน้ำน้อยหรือนอนน้อย ก็น่าจะลอก แต่ถ้าใช้ตัวนี้ ผสมกับ บี บี หรือทาก่อนที่จะลง บี บี ผิวหน้าอลิสก็จะดีขึ้นค่ะ แนะนำเลยตัวนี้ค่ะ มาค่ะตัวสุดท้ายนะคะที่จะลงก็คือนี่ค่ะ Eye Repair Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะอ้าวไม่ใช่ Eye Repair Serum Eye Repair Cream นะคะ ตัวนี้เนื้อครีมเขาจะเป็น feel แบบนี้ เวลาใช้ก็ต้อง warm ครีมก่อน warm ก็คือเนี่ยค่ะแบบนี้แล้วก็ลงที่ใต้ตา หลังจากที่อลิสใช้ตัวนี้นะคะ คือดีมากอลิสจากที่ใต้ตาลิสดำอะเนาะก็ตื้นขึ้นมา แต่อาจจะไม่หายไปซะทีเดียวเพราะว่าลิสเอ่อเป็นภูมิแพ้เอ่อโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติอันเนี้ยจะเป็นการลงกลางคืน ถ้าลงกลางคืนก็คือ เสร็จหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติกลางวันเราอยากจะออกข้างนอก แต่ว่าไม่อยากที่จะแต่งหน้าหนักหรืออะไร ตัวนี้ค่ะครีมกันแดดที่อลิสขอบอกเลยว่าอลิสใช้จริงแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์นะคะครีมกันแดดตัวนี้ดีมากจริงๆ เพราะเขาผสม placenta ด้วย placenta ก็คือเหมือนเป็นรกม้าทำให้หน้าอ่อดีขึ้นลดเลือนริ้วรอยประมาณนั้นเลย เนื้อครีมตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีม เป็นกันแดดที่แบบ ชอบมากอ่ะ อันเนี้ย ครีม feel อย่างเนี้ย ทาเกลี่ยแล้วแบบ มันจะขาวทำให้ผิวเราขาวหนึ่งระดับ แต่ขาวในแบบเป็นผิวเรานะคะ ไม่ใช่ขาวหลอก นี่เลย อันนี้ลิสซื้อจาก The Touch Clinic นะคะเอ่อพี่เขาบอกว่าหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะ ถ้าอยากได้ต้องไปซื้อที่ The Touch Clinic ค่ะ แล้วลิสไม่ได้มีแต่ครีมแพงๆนะคะ มีครีมเสริมค่ะ ลิสจะบอกว่าทาดาตัวนี้ ตัวนี้ลิสใช้ดีมากๆ แต่ลิสจะเอาไว้ใช้สลับกับเอ่อที่ลิสมีหรือบางทีลิสก็ใช้เขาเพียวๆ ตอนที่ลิสรู้สึกว่าอ่าลิสต้องการความนุ่ม ความสดใส ความชุ่มชื้น ตัวนี้ค่ะ ดีมากจริงๆ แล้วตัวนี้นะคะ ทาดาอลิสชอบมาก คือน้องเป็นครีมวิตามินซีอยู่ใน Boots เลยนะคะ อันเนี้ยราคาน่าจะไม่ถึงร้อยนะคะ เนื้อครีมเป็น feel อย่างนี้ คือดมแล้วจะมีแบบกลิ่นวิตามินออกมาเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นส้มๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ดีมาก ลิสชอบ คือใช้ตอนตอนนอนคือลิสใช้คู่คู่กับบางทีคือทาครีมแต้มสิว อันนี้เนาะแล้วก็มาทาอันนี้ตื่นมาคือหน้าก็รู้สึกสดชื่นแล้วรู้สึกว่า มันใสขึ้นนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวนะ อันนี้ชอบเลย ถ้าเพื่อนๆอยากลองไปตามกันได้นะคะ ของมันต้องลองของมันต้องลอง มาค่ะ จบแล้วนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายก็คือทาดาน้อง Dior นั่นเอง Dior ตัวเนี้ยเอ่อเขาไม่เชิงที่จะเป็นเอ่อบำรุงซะทีเดียว เขาจะผสมเหมือนรองพื้นเบาๆนะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็น feel อย่างนี้ค่ะ เนี่ยน้ำน้ำนิดนึงอย่างนี้นะ เนี่ยแต่พอทาเกลี่ยแล้วคือแบบเขาจะไม่ใช่เป็นรองพื้นเต็มที่นะคะ แต่จะทำให้ผิวดูดูแบบเหมือนปกปิดระดับหนึ่งแต่เป็นระดับที่บางๆลิสก็จะพูดตรงๆนะคะ ระดับที่บางๆ <laughs> แต่ว่า น้องตัวเนี้ยลิสใช้แล้วรู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องผิวลิสทำให้ผิวลิสจากที่เอ่อแห้งกร้านบาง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 ครั้งที่นอนน้อย ใช้ตัวนี้ก่อนแต่งหน้า ผิวดูมีน้ำขึ้นค่ะ แล้วรู้สึกว่าเอ่อผิวดูเต็มขึ้น ตัวนี้เลยลิสชอบมากสำหรับตอนไหนที่ลิสนอนน้อย หรือพักผ่อนน้อยค่ะ นี่นะคะนั่นก็คือทั้งหมดเลยที่อลิสใช้ ถ้าอลิสพูดผิดพลาดประการใดลิสขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดก็คือมาจากความรู้โดยส่วนตัวของ คนนี้เลย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะ และถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ลิสทำอะไร เม้นมาบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ รักนะ ขอบคุณนะคะ ติดตามกันตลอดไปนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ